มูเล่ฮอนด้าปัญหาที่ถามกันเยอะนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบกันดูเลย กับบล็อกไร้สาย STR รุ่น เจ็ดแปดศูนย์ นะฮะ กับเครื่อง B นะครับผม เริ่มเลยฮะ ออกได้นะครับผมตัวแรงบิด หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันนะครับ ตัวเนี้ยตอบโจทย์ทุกงานอู่เลยนะพี่ ออกได้เลยครับ อ่ะ ต่ออีกตัวเลยครับผม โอเคครับ STR หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตัน แน่นอนนะครับตัวนี้ ทดสอบยิงเพลาโบกี้นะครับของรถเทรลเลอร์ เป็นน็อตเกลียวยาวเลยนะครับ กับบล็อกแบต หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตัน STR อ่ะ เริ่มเลยครับพี่ ออกได้นะครับผม ทดสอบเบาๆกับล้อรถกระบะนะครับผม วินาทีเดียวออกเลยนะครับ ไม่กินแรงเลยฮะ กดปุ๊บออกปั๊บเลย ส่วนถ้าขันเข้านะครับ เขามีสาม speed เนี่ย ถ้าไม่อยากให้แรงมากแล้วก็กดเป็น speed หนึ่งนะ บล็อกแบต STR เนี่ย ตัวเนี้ยคุ้มที่สุดณตอนนี้เลยนะพี่ ทำราคาออกมาค่อนข้างดีนะฮะ แค่ สองพัน กว่าบาทเอง แถมได้แบตถึง สอง ก้อนเลยนะครับ เครื่องนี่แรงเลยนะฮะ มีระบบกันน็อตตกด้วยนะฮะ แล้วตัวเนี้ยมีไฟส่องสว่างได้ถึง สอง ดวงเลยนะฮะ ใช้ในที่มืดได้สบายเลย รอบเบาก็ slow ค่อยๆขันได้นะครับ ในชุดก็ตามภาพอย่างนี้เลยนะครับ แบตสองก้อน มีแบตรุ่นใหม่นะครับ วัดไฟได้ที่ชาร์จตัวเครื่องอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ลูกบล็อกนะครับผม ลูกบล็อกแถมให้อย่างดีเลยนะฮะ เป็นลูกบล็อก ลูกบล็อกแข็งเบอร์ สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ตัวรมดำนะฮะ เอาของดีให้เลย สายคาดสะพาย คู่มือการใช้งานนะครับผม และสินค้าเรามีประกันให้พร้อมเลยนะครับ สามารถลงทะเบียนประกันตรงนี้ได้ เบอร์โทรติดต่อทางศูนย์บริการก็มีให้พร้อมเลยนะครับผม ตัวเนี้ยตัวจบพี่จบได้ทุกงานเลยนะครับ